ตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
ล่องแก่ง
มาล่องแก่ง
ต้องการ
โอ้โห ดูที่อะไรเนี่ย
เอา
<laughs> นี่อะไร
เหมือนเหมือนเสือ
เสือ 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 มีเสือด้วย หูกำลังหิวเลย
โอ้ยก
เหมยมอง เอาหัวเรือพายเร็วๆหน่อย หัวเรือ <laughs> หัวเรือพายเร็วหน่อย
เหมยเหมยเรือ
<laughs> อะไร <laughs> เหมือนกับสงครามเลย <laughs> เหมือนกับปืนกลเลย <laughs>
อะไรอะไรรถไฟ
โอ้รถไฟประจึกประจัก
เหมยวิ่ง
เออ
เหมยเร็วลิง
หุยมีลิงด้วย
เดี๋ยวมันกระโดดลงมาปะเนี่ย
ดูสิเนี่ย
โต
โอ้ยมีลิงด้วย ลิงลิงลิง
เหมยเหมย
ลิง ลิง ลิงลิง
ระวังนะระวังกระโดดลงมานะ
ลิง
เฮ้ยต้องรอดเขาก้มหัวเลยเว้ย
อุตะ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 
อุตะ อุตะ อุตะ
เอ้ย
<laughs>
โอ้เหมย ไอ้เนี่ยดู
โอ้ยอันนี้งู เฮ้ย อันนี้งูของจริงเลยนะเนี่ย
งูของจริง
โอ้ยนี่งูของจริงว่ะ
ว้า
ว้าย
ไม่เอาแล้วอะไรไหนตัวเองบอกว่าตัวเองจะดู
<laughs> เออ ไม่เอาแล้วอะไรอ่ะ งูของจริง
เออถ้ามัน balance เนี่ยจะนั่งฝั่ง
เออ
เออ
<laughs>
เออ
อ่ะนั่งนั่งไปนั่งไป
น่ากลัวอะไรอ่ะเหมยช้างช้าง
ช้างมีช้างด้วยเห็นไหม
ยกห่วงเลยยกห่วง
มีนกปะอันนี้นกอะไรนกฟลามิงโก้
น้ำไม่ยอมยกห่วง
นี่นกฟลามิงโก้เหมย
ช้างช้างช้าง
คนมาแล้ว
น้ำไม่ยอมยกห่วง ถ้ามันยกห่วงแต่จะสวยเลย
เหมือนมีเผ่ากินคนด้วยนะ
โอ้
โอ้ยอยู่นี่วันวันเสาร์อาทิตย์รายได้มันเยอะนะ
อืมแค่ข้างนอกก็หกร้อยแปดสิบแล้ว แล้วดูดิฝรั่งเก็บสี่สี่ร้อยบาท
เอาไว้ตรงนี้
เออไว้ตรงนี้ ฝรั่งเก็บสี่ร้อยบาทแล้วดูดิมาอย่างน้อยก็ต้อง
เหมยมีผีด้วย
ชุดหนึ่งอะไรมา
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมยเหมย
หมูหันด้วยมีหมูหัน หมูหันค่ะ หมูหัน
เหมยอ๋อ
ว้าว
คนนะ เหมย ดูดิดูดิ เหมยงู
อะไรคนว่า
เจ้าแม่นาคี
ดูดิเหมย
โอ้โห งูใหญ่มากเลย อือหือ
ขู่ละ
โอ้โห ขู่ด้วย
เขาเขาจะวางเนาะ
อืม
แค่นี้สองร้อยสามสิบ เก็บได้หมด เพราะว่าเขาดินก็ไม่มีแล้วแค่ เหมยหมูป่า
ว้าย <laughs> ตก ตกใจ <laughs> ตกใจวะ <laughs> เออพอดีตกใจจริงนะเนี่ย
จะอุ้มออกมา
เออ
เหมือนไม่ไม่อะไรดูดิ
ว่ามันจะอุ้มออกมาที่ว่ามันอยู่ข้างในเหมือนเหมือนไอ้พวกอะไรแรกช้างอ่ะ
เออ
เฮ้ยเหมยคนมันอ่ะ
โอ้ <laughs>
เฮ้ย เหมยเหมยคน อุ้ย
อุ้ย
เป่าเป่าเป่า
อุ้ย
เออเป่าเออเป่า
เหมยคน
คนผูกคอตาย
ไม่
เหมย
ถูกไอ้นั่นแหละถูกอะไร
อุ้ย
ถูกอะไรเออ
ติดตะข่ายอะ
เอออะไรมวงเท้าไว้เลย
เออเขาดัก
หลักเท้า
เหมย
<laughs>
เอาแรกแรกไอ้ไอ้
ยีราฟยีราฟ
น้ำน้ำ
ยีราฟ
มีเหยี่ยวด้วยอุ้ยดูเหมยดูดิ
เหมือนของจริงเลย ไข่คอได้ ไข่คอได้เหมือนของจริง
อืม
น้ำน้ำเร็ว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 หัวเร็วหัวเหมยเร็ว
แต่มันไม่ร้อนไม่ร้อน
ดีนะมันไม่ร้อนนะเนี่ย มาได้บรรยากาศครึม
เหมือนมันมีแรดเลยนะ เสียบตะโกนอุ้ย เอาเหมยมันจะตกแล้ว
น้ำน้ำ
ๆว้า
โอ้ยไม่ทันอะไร
โอ๊ยตายแล้วกูเกือบโดนหัว
แม่จะเข้าถ้ำแล้ว
เหมยเออเข้ามานะ
เฮ้ยทำไมว่างมาช้าจังวะ
เกือบโดนโทรศัพท์กูเนี่ยหนักเลย ลงหัว ลงหัวพอดีเลย
เหมยกิงคอง
โอ้ยคิงคอง ขู่ด้วยดูดิ เออตายแล้ว
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เขาทำแล้ว
ไอ้ก้มไว้ก้มไว้
เอาไฟส่องสว่างเลยสิ
ก้มไว้ก้มไว้
มืดแล้วอ่ะ
มืดแล้ว
แล้วไอ้โพที่สว่าง
เหมยอุ้ย
วันเนี้ยไอ้โพ
อุ้ยทอง
โอ้
เนี่ยมีคนอุ้ยมีคนเนี่ยคนเนี่ยเหมือนคน
มีคนด้วย
โอ้ยเข้าใจทันเนาะ เข้าใจทันเนาะไอ้นี่อะไรได้หัววะ
ตายเลย
อะไรมันจะทำอะไรกูวะเนี่ย
อันนี้อะไรจะได้หัว
ทำอะไรกูวะเนี่ยจะทำอะไรกูวะเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อเข็มเข็ม
โอ้
โอ้ ร้อนไปหมดเลย ร้อนไปหมดเลยกูตอนนี้ โอ้ยตายแล้วมืดตื้อๆเลยเข้าถ้ำ
แล้วตุ้ยเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะมีน้ำลงมาตรงนี้